เราคิดว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วนะคะที่แฟนๆ HUAWEI เนี่ยจะต้องกลับมาดูมือถือ HUAWEI อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Don't be a stranger. Can I follow you? Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you? Take me back, back to your arms.
สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek วันนี้เรามีโทรศัพท์รุ่นใหม่นะคะจาก HUAWEI เนี่ยมารีวิวให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับชมกันนะคะนี่คือ HUAWEI nova เก้า SE นะคะมือถือที่เปิดราคามาใน Mid Range นะคะราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อแบบพวกโปรโมชั่นนะคะตามโอเปอเรเตอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีราคาพิเศษนะคะเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นอ่ะก็พูดตรงๆก็ติดสัญญาสัญญากันไปนะคะและนี่คือตัวเครื่องนะคะของ nova เก้า SE นั่นเองนะคะแวววับสวยงามมากนี่เราบอกได้เลยว่ามีความสวยงามมากจริงๆ ไปไปดูสเปคกันดีกว่าถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
สำหรับ HUAWEI nova เก้า SE ตัวนี้นะคะสีที่อยู่ในมือของเราเนี่ยคือสี Crystal Blue นั่นเองนะคะมีความสวยงามมากๆน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกรัมนะคะที่น้ำหนักมันมีสูงขึ้นนิดนึงเนี่ยก็เพราะว่าหน้าจอของเขานั้นมีขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วแล้วก็มีการแสดงผลนะคะ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีเป็นจอแบบ แอล ซี ดี แบบ ไอ พี เอส นะคะความละเอียดคือ Full เอช ดี Plus ค่ะและมี refresh rate อยู่ที่เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ค่ะในส่วนของหน่วยประมวลผลนะคะเลือกใช้ Snapdragon หกแปดศูนย์ มาพร้อมกับ จี พี ยู อย่าง Adreno หกหนึ่งศูนย์ และเป็นรุ่น สี่จี นะคะขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Emotion ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง บนพื้นฐานของ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ค่ะหน่วยความจำภายในนั้นให้มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะแล้วก็แรมนั้นมาที่แปด กิกค่ะกล้องหลังนั้นมีความละเอียดสูงนะคะถึงหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเลยแล้วก็ตัว Ultra Wide เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่แปดล้านพิกเซลเราชอบดีไซน์กล้องหลังตรงที่ว่าเขาเอากล้องเล็กๆสองตัวเนี่ยไปซ่อนไว้นะคะอยู่ด้านข้างแฟลชแบบนี้ดูดีมากเป็นกล้อง depth นะคะสองล้านพิกเซลแล้วก็ macro นั้นอยู่ที่สองล้านพิกเซลค่ะในขณะที่กล้องหน้านั้นให้ความละเอียดมาที่สิบหกล้านพิกเซลแล้วก็ตัวนี้นะคะจะให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะคะรองรับชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์แถมมาให้ในกล่องเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มรวมถึงยังมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนเนี่ยอยู่ที่ด้านบนอีกด้วยด้านขวามือนะคะตรงปุ่ม power นั้นเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือค่ะรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะคะ ยู เอส บี Type C ด้านล่างนั้นเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ค่ะเอาล่ะวันนี้เราจะมารีวิวกันแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งเราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจก่อนนะคะแล้วมาฟังกันให้ดีๆถ้าเกิดใครคอมเมนต์ในเรื่องของ จี เอ็ม เอส แล้วก็วันนี้บอกได้เลยว่าเขามีไม้ตายที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลอย่าง G Space นะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบตอนนี้เราใช้มาเป็นเดือนแล้วนะคะสำหรับ G Space เนี่ยแล้วเรารู้สึกได้เลยว่า โห คือมันมันเหมือนมันมันมี Play Store อยู่ในเครื่องจริง ๆ เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทีละเรื่องค่ะ เริ่มต้นจากเรื่องของระบบปฏิบัติการเลยแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของระบบปฏิบัติการนะคะ ตัวนี้คือ Emotion ยู ไอ นะคะเวอร์ชันสิบสอง นะคะ ความลื่นไหลของ ROM HUAWEI เนี่ยแทบจะเป็นเอกฉันท์อยู่แล้วนะคะว่าตัว ROM เนี่ยมีความเสถียรแล้วก็ลื่นไหลมากขนาดไหน ก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของการควบคุมความร้อน หรือแม้กระทั่งเรื่องของความเสถียรเองก็ตามแต่เนี่ยได้รับการยกย่องนะคะจากผู้ใช้ Android มหาศาลแล้วก็มากมายเลยทีเดียว ในส่วนของการโหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งมี สาม อย่างให้เราเลือกกัน เราจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ Huawei App Gallery ค่ะ Petal Search และตัวสุดท้ายเนี่ยคือ G Space นะคะ ถ้าใครที่นึกภาพ G Space ไม่ออกเนี่ย มันก็จะเหมือนกับการใช้ BlueStack นั่นเองนะคะ ก็คือการจำลองนะคะตัวเองขึ้นมาเป็นโปรแกรม Android อยู่บนโทรศัพท์อีกหนึ่งทีนั่นเอง และสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะคะ มาใช้จาก Play Store ได้ Sign in ได้ และทุกอย่างที่เราเคยทำการสมัครสมาชิกของ Play Store ไว้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแอปตัวไหนไว้ หรือว่าซื้อแบบรายปีไว้ก็ตามแต่เนี่ย มันก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะคะ คราวนี้คำถามที่ทุกคนอยากจะรู้ก็คือแล้ว G Space เนี่ยมันได้ระดับไหนนะคะคำตอบก็คือว่าตัว G Space เนี่ยถ้าจากที่เราใช้งานนะ ตอนนี้มีแอปเดียวเลยที่เราใช้งานแล้วไม่ได้ นี่เราขอพูดตรงๆเลยนะ Cookie Run Kingdom ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเกมแหละ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ได้เล่น ดังนั้นเราเนี่ยบอกได้เลยว่า Blade and Soul Ragnarok หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย คือมันสามารถเล่นได้แบบลื่นไหล แล้วก็โหลดมาใช้ได้หมด YouTube Google แบบได้หมดทุกอย่าง อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราที่ว่าใครที่แบบอาจจะคิดถึงมือถือของ HUAWEI แล้วอยากจะใช้เนี่ยเราว่า G Space เนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ และเป็นไม้ตายมาก ๆ เลยก็ว่าได้นะ การมี G Space เข้ามาเนี่ยทำให้เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งหมดจาก Play Store นะคะ แล้วก็ใช้งานถามว่าสิ่งนี้มัน work ไหมเราว่ามัน work มันเข้าท่าตรงที่ว่าถ้าเราอยากจะใช้ประสิทธิภาพฮาร์ดแวร์ดี ๆ ของ HUAWEI แล้วก็ Emotion ยู ไอ ปุ๊บเนี่ยไอ้ G Space เนี่ย มันคืออะไรที่แบบว่าตอนนี้คือนดุจบอกเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่มันมาใหม่ๆเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรหรอก คือเกมเกิมเข้าปุ๊บดีดเด้งออกหมด ตอนนี้เนี่ยเราโหลดมา Seven Knights นะคะ Blade and Soul หรืออะไรแบบนี้เนี่ยเราสามารถเปิดได้นะคะ สมมติว่าเราโหลดแอปพลิเคชันนะคะ Ragnarok ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราโหลดจาก Huawei App Gallery ออกมาโดยตรงเนี่ยเราก็จะไม่สามารถ sign in ด้วยตัว Play Store ได้ นั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นเกมที่คุณ sign in จาก Play Store ได้เนี่ยคุณก็ไปโหลดจาก G Space ออกมานะคะก็จะสามารถใช้ได้ทั้งหมด เราทดสอบไม่ว่าจะเป็น Princess Connect นะคะเกมที่เราเล่นประจำแหละ อาร์ โอ วี อ่าเล่นได้แน่นอนนะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อาร์ โอ วี Blade and Soul Seven Knights หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยเราคิดว่าเล่นได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกันเท่าที่เราลองมาคือ เราเจอแค่เกมที่เราเด้งออกมาเลยคือ Cookie Run Kingdom นะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้ามาทดแทนแล้วก็เข้ามาทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะคุ้นเคยกับมือถือ HUAWEI ได้มากขึ้น ซึ่งเราอย่างที่เราได้เกริ่นเอาไว้ตอนแรกว่าถ้าเกิดว่าใครที่คิดถึงมือถือ HUAWEI เนี่ยอาจจะต้องถึงเวลาแล้วที่กลับมาลองเล่นได้อีกสักครั้งหนึ่ง G Space เนี่ยคือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้เนี่ยเราฝากเอาไว้แล้วกันว่าถ้าสามช่องทางมันจะเป็น Huawei App Gallery Petal Search หรือแม้กระทั่งในตัวของ G Space เองก็ตามแต่เนี่ยน่าจะช่วยให้ทุกคนนั้น รู้สึกผ่อนคลายกับการใช้โทรศัพท์ HUAWEI ได้มากขึ้นอย่างมหาศาลมากๆเลยทีเดียวนะคะอดใจได้หรือเปล่าเนี่ยเครื่องแบบวาววับสวยขนาดเนี้ยคือสวยจริงๆตอน nova เก้ามาก็สวยมากตัวนี้ก็สวยมากเช่นกันเรารู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่ตอนเนี้ยเราใช้แล้วเราแทบไม่รู้สึกแตกต่างละกันเนาะอันนี้เราให้ไว้เท่านี้ส่วนคุณจะเชื่อหรือไม่ลองดูครับว่า G Space จะช่วยได้หรือไม่ส่วนใครที่อยากจะปิดโฆษณาเนี่ยก็สามารถไปซื้อนะคะตัวพรีเมียมของ G Space ได้นะคะก็สามารถตัดเงินผ่านทาง True Money Wallet ได้เลยทันทีนะคะหรือจะมีช่องทางอื่นด้วยนะคะแต่ว่าเอาง่ายๆที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็น True Money Wallet นั่นแหละค่ะโอเคไปเรื่องประสิทธิภาพกันค่ะส่งกันมาจากเรื่องแรกนะคะอย่าง Emotion ยู ไอ แล้วก็การทำงานของตัวเครื่องเนี่ยนะคะ HUAWEI นะคะก็ยังคงเป็นโทรศัพท์แบบ HUAWEI อยู่วันค่ำนะคะความรู้สึกในการใช้งานเนี่ยยังคงรู้สึกดีมากลื่นไหลและมีฟีเจอร์ให้เราใช้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะการแจ้งเตือนเนี่ย YouTube ต่างๆเห็นไหมคะมาหมดเลยอันนี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เราโหลดจาก G Space ออกมาเนี่ยแต่ว่าการแจ้งเตือนก็ตามกลับมาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Ragnarok หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นี่นะคะตัว Facebook เนี่ยอันนี้ Facebook เราเองนะคะก็คือสามารถใช้งานได้นะคะกดได้คอมเมนต์ได้ปกติเลยอันนี้เราอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยการใช้งานตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างจริงๆนะคะชิปเซตอย่าง Snapdragon หกแปดศูนย์นะคะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ Snapdragon หกแปดศูนย์เนี่ยตัวนี้จะอยู่ในระดับปานกลางถ้าใครจะซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยขอให้ท่องเอาไว้เลยว่าเขาเน้นสวยกับเน้นกล้องเป็นหลักนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าจะซื้อมาเล่นเกมถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ในระดับปานกลางเปิดหกสิบเฟรมได้แต่กราฟิกคุณต้อง medium เท่านั้นนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่เราขึ้นให้ละกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเกมที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าจะเป็น Ragnarok นะคะจะเห็นว่าถ้าเดินไปในตรง Prontera ที่มีคนเยอะๆอย่างเช่นตรง Kafra หรือว่าตรง Mission Board เองก็ตามแต่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีความกึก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 อยู่บ้างซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกตินะคะของมือถือในราคาระดับปานกลางนะคะที่อาจจะไม่ได้แบบไหลลื่นขนาดนั้นแม้ว่าเราจะเปิดโหมดของแบตเตอรี่นะคะโหมดที่เป็น performance mode เข้าไปแล้วก็ตามแต่เนี่ยแต่ว่าด้วยศักยภาพของตัว ซี พี ยู และ จี พี ยู ของรุ่นนี้เนี่ยนะคะก็จะทำได้อยู่ในระดับปานกลางค่ะแต่ถ้าออกไปจากตรง Prontera ปุ๊บไปตี monster หรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถทำได้อย่างสบายๆนะคะในตัวของ Blade and Soul เองก็ไม่ได้แตกต่างนะคะนี่ก็เป็นเกมกราฟิกหนักเหมือนกันก็เล่นได้ในระดับปานกลางเท่านั้นนะคะนั้นใครที่อยากจะเล่นแบบโหดๆจริงๆเนี่ยนะคะตัวนี้อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะว่าเล่นเกมได้ไหมระดับปานกลางเราบอกได้เลยว่ามันเล่นได้ในระดับปานกลางนะคะไปถึงค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะประมาณนี้ไม่ได้เน้นแนวแนวนั้นเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาสวยก่อนอะสวยอย่างแรกแหละแล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันเนี่ยรับรองว่าจะต้องว้าวแน่ๆดังนั้นอันนี้ถือว่าเข้าใจตรงกันนะคะว่าประสิทธิภาพมันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะจากที่เราใช้งานมาต่อมานะคะก็คือว่าตัวนี้เนี่ยหน้าจอเขาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี แต่เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่จอเนี่ยสวยมากๆแล้วก็ refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะคะตัวนี้การใช้งานในเรื่องของจอภาพเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเรานึกว่าแบบเป็นพวก AMOLED ธรรมดาแล้วกันดูไปดูมาเอ้ามันอ๋อมันไม่ถึงขนาด AMOLED แต่มันสวยมากเป็นจอที่สีสันค่อนข้างดีนะคะเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี จริงๆแต่ดีมากและตัว Touch มันเนี่ยคือตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมมากตอนเล่นเกมเนี่ยแม้ว่าจะกราฟิกไม่ได้ smooth สักร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่การสัมผัสและ touch ลงไปเวลาเราแตะๆตีๆเนี่ยโห คือมันรู้สึกดีมากนะคะทีถ้าตัวนี้มาพร้อมจอ โอ แอล อี ดี สักนิดนึงแล้วมันจะสะเดวมากเลย เพราะว่าอย่างที่เราได้เกริ่นไปว่าการมี G-Space เข้ามาเติมเต็มแล้วเราใช้งานได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหคือมันว้าวมากแล้วถ้าเกิดว่าตัวนี้ได้จอ โอ แอล อี ดี สักนิดนึงจะดีมากเลยนะคะเสียดายแต่ว่าบางเจ้าก็เป็น โอ แอล อี ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ มาตัวนี้ก็เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่สีสันค่อนข้างเข้มหน่อยนะคะแต่ว่าตัวนี้จะได้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มาด้วยอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะขอบจอนะคะค่อนข้างบางเลยทีเดียวเราจะเห็นได้ว่าจากการดู YouTube นะคะซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าดูได้ปกตินี่แหละตัวจอเนี่ยขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเราว่าเต็มตาดีในตลาดนี้ไม่ค่อยมีใครที่จะกล้าทำหน้าจอประมาณนี้สักเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่จะทำ หกจุดหก กันตัวนี้ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเนี่ยเกือบ หกจุดแปด เลยเนี่ยถือว่ามีความเต็มตานะคะแล้วก็ขอบจอค่อนข้างบางสวยงามมากๆเรียกว่าทำในเรื่องของการออกแบบมาเนี่ยได้ค่อนข้างดีกว่าหลายๆเจ้าที่อยู่ในราคานี้เช่นกันค่ะสำหรับเรื่องต่อไปเราจะพูดกันนะไปต่อกันเลยก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพละกันนะคะสำหรับกล้องถ่ายภาพของตัวนี้อย่างที่เราได้เกริ่นนำตอนแรกนะคะว่าจะมีทั้งหมดสี่ตัวประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลักนะคะหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะคะแล้วก็มีเลนส์ของ Ultra Wide นะคะอยู่ที่แปดล้านพิกเซลค่ะกล้อง depth สองล้านค่ะแล้วก็กล้อง macro นั้นจะอยู่ที่สองล้านพิกเซลค่ะในส่วนของการถ่ายภาพเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าถ้าเทียบกับ Nova เก้า ตัวเก่าแล้วว่าตัวนี้ถ่ายรูปสวยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีต่างๆซึ่งตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้อุปกรณ์HUAWEIเยอะมากซึ่งถ้าใครตามเพจนดุจจะเห็นว่าเรามีแท็บเล็ตของ HUAWEI ที่ใช้อยู่ใช่ไหมคะข้างหลังมอนิเตอร์นี้ก็ของ HUAWEI นะคะแล้วก็ Huawei พี ห้าสิบ Pro สีดำนะคะอีกเครื่องหนึ่งที่เราอยู่ในมือเรามาแทบตลอดเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ทำดูคลิปหลังจากที่เราใช้งานมาเป็นเดือนๆด้วยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ติดตัวเราตลอดในเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนี่ยต้องบอกว่าดีมากหลายๆคนมีความกังวลว่าเอ๊ะHUAWEIถ่ายภาพออกมาแล้วแบบมันจะเป็นยังไงบ้างนะสีสันจะเป็นยังไงบ้างเราว่าเท่าที่เราลองดูนะคะเราคิดว่าคนหลักกล้องเองก็สำคัญการถ่ายภาพต่างๆเนี่ยการบิดแสงบิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสำคัญนะคะสีสันออกมาเนี่ยเราว่าก็สำหรับเราเรา happy นะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันมันเพี้ยนแต่อย่างใดนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่าถ่ายออกมาได้ได้ดูโอเคถ้าเรื่องสีเฉยๆนะเราว่ารอบนี้เองHUAWEIก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะแม่นยำตรงแต่ว่าในตัวของ Ultra Wide ที่ให้มาแปดล้านพิกเซลเนี่ยแล้วว่าตัวนี้เนี่ยในตัวของความละเอียดความคมชัดเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แล้วก็ตัวของกล้องหน้าเนี่ยสิบหกล้านพิกเซลนะคะยังเป็นสไตล์HUAWEIอยู่คือเรายังคิดว่ามันยังมีความ ปืดๆอยู่เหมือนกันคือคือคุณเข้าใจมือถือแบรนด์HUAWEIใช่ไหมคะที่เป็น Beauty มาตลอดคือทำดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตามลำดับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆเจ้าเองก็พัฒนาในเรื่องของกล้องหน้ามาได้ไกลเหมือนกันดังนั้นอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายจากแอปพลิเคชันของHUAWEIโดยตรงเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่รู้ธรรมชาติสักเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันอื่นเนี่ยเพิ่มเติมได้นะคะก็โหลดออกมาได้เลยนะคะอย่าง Beauty Plus Makeup Plus อันนี้เนี่ยก็จะทำให้การถ่ายรูปของคุณเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นซึ่งอย่างที่บอกแล้วครับว่าเดี๋ยวนี้คนถ่ายรูปกันก็ฟิลเตอร์ทั้งนั้นดังนั้นเราว่าการใช้แอปพลิเคชันอื่นในการถ่ายรูปเนี่ยไม่ได้แปลกอะไรนะคะแล้วก็กล้องของ HUAWEI เนี่ยฮาร์ดแวร์ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะดีอยู่แล้วเราว่าเวลาเอาไปใช้งานต่างๆเนี่ยเราว่าในตัวกล้องหน้าค่อนข้างน่าพอใจค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของหน่วยความจำภายในนะคะ ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด อันนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเราคิดว่านะ ถ้า HUAWEI จัด สองร้อยห้าสิบหก กิกมาเนี่ย โอ้โห เหมือนเอาบาซูก้ายัดใส่หน้าเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ามันมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในมาตรฐานนะคะ ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามัน เยอะหรือว่ามันน้อยแต่อย่างใดนะคะหน่วยความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะจะไปสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะพูดต่อไปก็คือเรื่องของงานวิดีโอของรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยงานวิดีโอนะคะ กล้องหลังนะคะจะมีตัวของความละเอียดนะคะในการถ่ายวิดีโอสูงสุดคือระดับ Full เอช ดี แต่ที่เรางงนิดนึงคือมีหัวข้อ frame rate มาให้นะคะ แต่กดยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ จะปรับเป็นความละเอียดเท่าไหร่ก็ปรับ frame rate ไม่ได้นะคะ แล้วเขาจะใส่ช่องนี้มา ทำไม อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะ คราวนี้เขาค่อนข้างจะโปรโมทในเรื่องของการถ่าย vlog พอสมควรนะคะ อย่างแรกเลยก็คือว่าตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะมีโหมด Dual View นะคะ หรือว่าการถ่ายสองหน้าจอทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เขาเนี่ยใส่มาให้กับเรานะคะ ให้เราเนี่ยได้ใช้งานกันในโหมด Dual View อีกหนึ่งโหมดนะคะที่ใส่มาเลยก็คือการถ่ายวิดีโอสลับหน้าหลังได้ในขณะที่เราถ่ายวิดีโอนั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ว่า HUAWEI ก็เน้นย้ำมานะคะว่า nova เก้า SE เนี่ยจะปลดล็อกนะคะ ในตัวของการถ่าย vlog ให้กับเราเนี่ยรู้สึกว่าถ่ายได้เหมือนเครื่องแพงๆนั่นเองนะคะ ก็คือถ่ายแบบ เดินไปก็สลับกล้องหน้ากล้องหลัง อันนี้ดีมากเป็น one take นะคะ คนตัดต่อมีความสุขนะคะ ใครที่เป็นคนชอบถ่ายวิดีโอแล้วก็แบบตัดมา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบช็อตอะไรเงี้ย แล้วส่งไปให้คนตัดต่อคนตัดต่อตายเหมือนกันนะบางทีนะ คุณเขาไม่รู้นะว่าเราต้องการอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถสลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้แบบนี้เนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยดูโอเคมากขึ้นนะคะ ในการทำ vlog หรือว่าทำวิดีโอต่างๆ ที่ต้องการความต่อเนื่องนั่นเองนะคะ แต่ถึงกระนั้นแล้วนะคะ แม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะทำฟีเจอร์เกี่ยวกับการทำ vlog มามากเพียงใดนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการกันสั่นเนี่ยเราคิดว่ายังไม่ใช่จุดเด่นของรุ่นนี้สักเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ อันนี้แอบเสียดายจริงๆ คือถ้าเกิดว่าทำเรื่องของการสั่นมาเนียนๆเลยนะคะ ดีๆเลยเนี่ยน่าจะทำให้รุ่นนี้เนี่ยมีจุดขายมากขึ้นในการถ่าย vlog กันเลยทีเดียว เพราะว่าเครื่องสวยจริงๆนะ ให้พูดอีกร้อยรอบก็ได้นี่ เดี๋ยวรูปรูปรูปนี้สวยมาก เออแต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะที่เราเจอคือมันเป็นรอยนิ้วมือง่ายมาก อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมานะคะ จะยนความสวยได้สักพักหนึ่งต้องใส่เคส เพราะเป็นรอยนิ้วมือง่ายมาก เห็นไหมเป็นไรไหมเนี่ยเนี่ยมาละ แต่สวยมากถึงมากสุดเลยนะคะ เรียกว่าอันเนี้ยคือไล่สีแบบมีระดับจริงๆ ไม่ฉูดฉาด ดูมีความแบบลงตัวมากนะคะ ดูดีมาก มีชาติตระกูลมากนะคะ เป็นโทรศัพท์ที่ข้างหลังแวววับและสวยงามมากนะ ไม่รู้จะพูดทำไมบ่อยๆ เออชอบอะโอเคไหมฉันชอบอะโอเคป่ะ ต่อมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ Snapdragon หกแปดศูนย์ เองเนี่ยก็ไม่ได้กินแบตเตอรี่มากสักเท่าไหร่นะคะ ตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ได้ค่อนข้างนานค่ะ สามารถใช้งานได้เป็นวันๆเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะ รวมถึงตัวชาร์จเร็วที่มีกำลังไฟ หกสิบหก วัตต์ ตัวนี้มันเร็วจริงๆ คือใครที่ใช้ หกสิบห้า วัตต์ หกสิบหก วัตต์มาแล้วนะ เราบอกเลยกลับไปใช้ สิบแปด วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ไม่ได้แล้วนะคะ จะเป็นคนที่ใส่เสียไปเรียบร้อย เราบอกได้เลยว่า หกสิบหก วัตต์เนี่ยมันเร็วจัดๆมากๆ แล้วก็อุปกรณ์ของ HUAWEI ของนดุจเกือบทุกตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบเริ่มจาก สี่สิบสี่ วัตต์ หกสิบหก วัตต์อะไรเงี้ยคือมันโอ้โหมันเร็วมากนะคะเราจึงได้รู้สึกว่าการใช้อุปกรณ์ที่มีชาร์จเร็วปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยชอบลืมชาร์จแบตเตอรี่ในตอนกลางคืนบ่อยๆก็มาชาร์จตอนเช้ากันไปอันนี้ก็ได้แล้วแต่มุมมองนะคะอ่ะโอเคไปสรุปกันค่ะสรุปเลยละกันสำหรับรุ่นนี้นะคะ HUAWEI nova เก้า SE ตัวนี้ถามว่าเราชอบไหมเราค่อนข้างชอบเราชอบเพราะอะไรเพราะความรู้สึกในการใช้งานของเราตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะมันไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะแต่เราคิดว่าเขาพยายามที่จะยัดในตัวของแอปพลิเคชันต่างๆมาให้เราค่อนข้างเยอะไปหน่อยถ้าเป็นภาษาจริงๆมันจะเรียก bloatware ก็ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้ติดตั้งแต่ว่าตัวแอปเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยไลฟ์สไตล์ปุ๊บเนี่ยก็จะมีมาเลย Seven True Money Wallet Shopee Lazada Shein ใช่ไหมคะ Booking Grab หมอพร้อมอะไรแบบนี้เนี่ยที่เขาใส่มาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรคือจะโปรโมทว่าโหลดได้นะจ๊ะลองโหลดสิอ่ะสมมตินะดูอยากจะโหลดหมอพร้อมสักอันหนึ่งเนี่ยพอกดเข้าไปปุ๊บนะคะมันก็จะบอกว่าติดตั้งเลยไหมนะคะอันเนี้ยมันคือการนำเสนอว่าตอนนี้มือถือ Huawei เองก็เริ่มที่จะพร้อมในด้านของการใช้งานในเรื่องของแอปพลิเคชันแล้วนะคะทำให้เรารู้สึกค่อนข้างชอบตัวนี้ภาพนิ่งออกมาค่อนข้างดีมากนะคะแต่ว่างานวิดีโอแม้ว่าจะใส่ฟีเจอร์มาเยอะแต่สำหรับเราเราคิดว่าอาจจะไม่ใช่จุดขายสำคัญก็ว่าได้เพราะว่าเราคิดว่าการถ่ายสลับหน้าหลังก็โอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำงานวิดีโอให้มีหกสิบเฟรมให้มี โฟร์ เค นะคะแต่ว่า ซี พี ยู มันได้เท่านี้เราพอจะเข้าใจว่ามันอาจจะทำไม่ได้แต่ถ้ามันทำได้หรือมันเป็น ซี พี ยู อื่นที่มันทำได้เนี่ยก็จะทำให้รุ่นนี้ดูน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองค่ะรวมถึงในตัวของรุ่นนี้นะคะตัวลำโพงเสียงค่อนข้างดีมากนะคะค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ตำแหน่งของมือในการจับถือเนี่ยไม่บังลำโพงด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้การใช้งานของเครื่องนี้มันทำให้เราค่อนข้างรู้สึกชอบมากๆนะคะหน้าจอ ไอ พี เอส จริงแต่เป็น ไอ พี เอส ที่สวยมากเราอยากทุกคนได้ซื้อเครื่องนี้มาลองคอมเมนต์บอกข้างล่างเราว่าหน้าจอมันสวยจริงหรือเปล่าเพราะเราบอกได้เลยว่ามันสวยมากจริงๆนะคะจอ ไอ พี เอส อะไรสวยขนาดนี้จริงๆตั้งแต่ Nova ห้า ที มาแล้ว ไอ พี เอส อะไรสวยขนาดนั้นนะคะค่อนข้างดีนะคะค่อนข้างดีแต่ว่าแน่นอนว่าการแสดงผลสีดำก็ต้องยอมรับไปว่าอาจจะสู้ในตัวของจอพวกกลุ่มของ โอ แอล อี ดี ไม่ได้นั่นเองค่ะและนี่คือ HUAWEI nova เก้า SE นั่นเองนะคะใครที่อยากจะได้นะคะเรามีโปรโมชั่นมาฝากท้ายคลิปค่ะไปดูกันสำหรับราคานะคะ HUAWEI nova เก้า SE นะคะ Be Inspired by Nova นะคะ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะรับฟรีไปเลย Huawei Freeless นะคะมูลค่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองแถมยังได้รับสิทธิพิเศษนะคะจาก Huawei Mobile Service อีกมากมายค่ะสำหรับสิทธิพิเศษนะคะก็คือได้รับ Huawei Video Plus วี ไอ พี หนึ่ง เดือนแล้วก็ได้ Huawei Video Movie Pass นะคะมูลค่าสองร้อยบาทอีกหนึ่งเดือนค่ะ Huawei Music Premium นะคะอันนี้คือโคแกรมมี่เยอะมากๆมูลค่าสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะคะฟรีไปเลยสามเดือนแล้วก็มีตัวของ Always on Display นะคะ Design by Huawei Theme Studio นะคะตัวนี้เนี่ยรับฟรีไปเลยหนึ่งปีเช่นกันแล้วก็ Huawei Mobile Cloud Storage นะคะสองร้อยกิกหนึ่งเดือนนะคะฟังไม่ผิดนะสองร้อยกิกนะเยอะมากอันนี้ให้ลองใช้ดูก่อนหนึ่งเดือนว่าชอบหรือเปล่านะคะมูลค่านะคะเดือนละเก้าสิบเก้าบาทนะคะถือว่าเป็น Huawei Cloud Service ที่ราคาค่อนข้างดีมากนะคะส่วน Operator นะคะคนที่อยากได้นะคะก็มีของ เอ ไอ เอส นะคะเริ่มต้นนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็ TrueMove H นะคะเริ่มต้นที่ ส องพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเช่นกันค่ะ รายละเอียดนั้นเราขึ้นรูปให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้พูดหมดเนี่ยน่าจะยาวมากๆ ลอง copy ไปอ่านดูกันแล้วกันนะคะ ในราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เปิดราคามาประมาณนี้นะคะ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เราว่าเป็นราคาที่โอเคนะคะ ไม่ถือว่าโหดเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีฟีเจอร์เด็ดๆเนี่ย สามารถที่จะมันน็อกคู่ต่อสู้ได้ในราคาที่ใกล้ๆกันเนี่ย ก็อาจจะทำให้ตัวนี้เนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วผู้ชมลองดูแล้วกันว่า G Space ที่นดุจลองใช้มันแล้วเป็นเดือนๆนะคะ อย่างจริงจังเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าพอใจ น่าจะทำให้แฟนๆ HUAWEI เนี่ยหายคิดถึงมือถือของ HUAWEI ได้อีกเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือรายการ Step Geek กับรีวิว HUAWEI nova เก้า SE เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะคะ มีหลายช่องทางเลย TikTok นะคะ ช่วงนี้นดุจไม่ค่อยได้อัพแต่กำลังจะกลับไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ